สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุกทิศทั่วไทยครับวันนี้พบกับผมจิรนัยมีชัยครับเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นทางช่องไทย PBS นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ดูทางออนไลน์ไปพร้อมกันกับทางหน้าจอทีวีได้นะครับไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยครับแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของไทย PBS ด้วย ชวนคุณผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสพาลูกหลานไปเที่ยววัดเกาะรากเสียดนอกที่จังหวัดกำแพงเพชรกันนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ด้วยการนำโอ่งสีสันสดใสเลยนะครับคุณผู้ชมมาวาดภาพวิถีชนบทแล้วก็แฝงคำคมธรรมะเป็นสื่อการเรียนรู้ครับแล้วก็เปิดกรุภูมิปัญญาไทยกับของสะสมในสมัยก่อนที่เป็นวิถีชุมชนด้วยครับ
สิ้นหวัง ยังมีโอกาสคิด
โอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับคำคมแฝงธรรมะให้ข้อคิดนะครับใครที่มาอ่านแล้วจะเอาไปเป็นแคปชั่นในโซเชียลก็ดีไม่น้อยหรือว่าจะฉุกคิดเอาไว้เป็นคติเตือนใจตนเองก็ยิ่งดีครับนี่เป็นแนวคิดทั้งการพัฒนาทัศนียภาพในวัดไปพร้อมกับให้เรียนรู้หรือว่าสร้างกำลังใจจากโอ่งที่ตกแต่งระบายสีอย่างสวยงามเลยครับอยู่ที่วัดเกาะรากเสียดนอกตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งพระประหลัดพลณัฐศีลสังวโรเจ้าอาวาสนะครับได้สร้างสรรค์ให้เป็นศูนย์รวมแห่งพลังบวรนะครับจากการร่วมแรงร่วมใจกันของบ้านวัดและก็โรงเรียนด้วยการพัฒนาพื้นที่วัดนะครับนำเอาโอ่งน้ำปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่เนี่ยมาประดับตกแต่งตามจุดต่างๆกลางแจ้งครับแต่ละใบเนี่ยก็วาดด้วยภาพเป็นวิถีชนบทนะครับแล้วก็เรื่องราวในอดีตเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ทรงพลังนะครับสร้างบรรยากาศแห่งความสงบร่มเย็นในวัดด้วย ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าโอ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อก่อนคือชาวบ้านเขาก็เอาไว้ใช้รองน้ำฝนกันทุกบ้านนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีระบบน้ำประปากันแบบปัจจุบันแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้โอ่งแบบนี้อีกแล้วครับวัดก็เลยเอาโอ่งมาตกแต่งระบายสีข้อความคติธรรมต่างๆให้ชาวบ้านดูเป็นตัวอย่างก่อนทีนี้พอชาวบ้านเขาเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็เลยช่วยกันบริจาคโอ่งมาให้ที่วัดนะครับจนได้โอ่งหลายใบเอาไว้ตกแต่งวัดแบบนี้ครับ
นี่คือเราเขียนไว้กับที่โอ่งเป็นคติธรรมบางทีบางคนเข้ามาอ่าน มันบางคนเขาอาจจะ หมดความหวัง แต่เขามาอ่านปุ๊บ มันมีพลังเกิดขึ้นนี่คือในการที่ว่าจะจัดโอ่งไว้แล้วก็ทำไว้ให้มันเป็นรูปแบบให้มันเป็นสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของวัด
พื้นที่เรียนรู้ยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะว่าภายในวัดเนี่ยยังจัดสรรเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมนะครับหรือว่าจัดแสดงโบราณวัตถุข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของคนรุ่นสมัยก่อนก็เอาวางไว้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีข้าวของใช้ในครัวเรือนนะครับเครื่องจักสานขนาดเล็กขนาดใหญ่ มีกลองยาวหม้อดินตู้กระจกที่เก็บรักษาสิ่งของต่างๆนะครับจากเย็บผ้าโบราณล้อเกวียนไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีโทรทัศน์รุ่นเก่าที่ชวนให้หวนนึกถึงวันเวลาเก่าๆนะครับซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนครก็เข้ามาสนับสนุนจัดทำป้ายข้อความเล็กๆนะครับมี QR code ติดอยู่ด้านหน้าวัตถุแต่ละชิ้นนะครับใครที่สนใจข้อมูลก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกนเพื่ออ่านเรื่องราวของชิ้นนั้นได้เลยครับ
สำหรับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนครนะคะ ก็จะมีบทบาทสำคัญค่ะ ที่จัดการเรียนรู้ค่ะภายนอกห้องเรียนนะคะ โดยผ่านการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ โดยร่วมมือกับวัดเกาะรากเสียดนอกนะคะ จัดเป็นแหล่งพื้นที่ ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับชาวบ้านค่ะ แล้วก็เรานะคะยังมาช่วยทำ QR code ค่ะ ที่เป็นวัสดุและอุปกรณ์โบราณค่ะ เพื่อจัดแสดงให้กับประชาชนและเยาวชนได้เรียนรู้ค่ะ ผ่านทางแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญา สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ที่ทำให้เราสามารถจับต้องได้จริงค่ะ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ
นอกจากนี้ครับที่นี่ยังพานักศึกษามาอบรมเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าสถานศึกษาตั้งอยู่ในพื้นที่วัดที่นี่ด้วยก็ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับได้มาเรียนรู้และเข้าใจถึงรากเหง้าผ่านข้าวของเก่าแก่ที่สะสมในวัดนี้ครับ วัดเกาะรากเสียดนอกแห่งนี้ครับจึงถือว่าไม่ได้เป็นเพียงวัดศาสนสถานเพียงอย่างเดียวคุณผู้ชมแต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเหมาะทั้งเด็กๆแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับได้มาศึกษาเรียนรู้มาดูข้าวของเก่ากันที่อาจจะเคยใช้ในอดีตนะครับ